เจมส์เจมส์จ๋าในนิตยสารลงลงมาแบบประมาณว่ายาย่าคว่ำบาตรเราแบบไม่ต่อบทไม่อะไรด้วยอย่างนี้
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับ
เออมีเห็นข่าวเห็นข่าวบ้างหรือยัง
ข่าวนี้ยังไม่ได้เห็นครับยังไม่ได้เห็นครับแต่ผมเชื่อว่าก็คงไม่ได้มีแน่นอนครับแล้วก็ไม่ได้ซีเรียสด้วยเพราะว่าพี่ญาญ่าเขาน่ารักมากครับ
เออ เห็นเขาบอกว่าผู้ใหญ่ถึงขั้นเรียกยาย่าเข้าไปคุย
โอ้โหอันนี้ไม่มีแน่นอนครับไม่มีแน่นอนครับเพราะว่าพี่ญาญ่าน่ารักมากๆเพราะว่าอยู่ในกองก็เล่นกันครับก็คุยกันแล้วก็สนิทกันสนิทกันครับ
สนิทขนาดไหนคะกับญาญ่า
แล้วงง
ก็สนิทค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าอยู่กันมาตั้งปีหนึ่งแล้วครับก็คุยคุยเล่นคุยอะไรด้วยครับใช่
งงไหมคะ
เออทำไมข่าวนี้มองมาอย่างนี้
ก็แอบงงนิดๆครับเอานิดๆครับแต่ว่าก็คงคงไม่ได้กังวลอะไรมากมายครับเพราะว่าเราก็เราก็รู้อยู่แล้วครับว่าว่าว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
มันเป็นเพราะฝีมือการแสดงของเราตอนนี้หรือเปล่าที่ยังก็จนถึงทุกวันนี้ก็ยังมีปัญหาทำให้เกิดข่าว
ก็ก็คงไม่ใช่หรอกมั้งครับใช่หรอกครับเพราะว่าจริงๆคือมันน่าจะเป็นข่าวที่เอ่อ คือคือจริงๆแล้วตัวตัวของญาญ่าเองเขาเขาก็น่ารักนะครับ
นอยไหมคะพอได้ยินแบบนี้แบบถูกนางเอกคว่ำบาตรเลยนะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้ถึงกับนอยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้ว ก็มันก็เป็นก็มันก็มันมันก็จริงๆอะครับว่าว่าพี่ญาญ่าก็น่ารักผมก็เลยผมผมผมก็เลยยังยังไม่ค่อยได้รู้สึกอะไร
กลัวคนจะมองว่ายาย่าแบบว่าไม่รับเราแบบไม่ดีในแง่ไม่ดีอะไรอย่างนี้ไหม
ก็ ถามว่าแบบนั้นไหม ยังไงนะครับ
<laughs> กลัวแบบว่าคนอื่นจะมองว่ายาย่าแบบเอาไม่ดีอะไรอย่างนี้ไหมแบบแฟนคลับเราอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมว่าจริงๆแล้วแฟนแฟนคลับผมเองกับแฟนคลับของของของพี่ย่าเองเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคือเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยครับผมว่าก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับ
กับละครนี่ถ่ายไปถึงไหนแล้วคะเจมส์
ก็ใกล้จะปิดกล้องแล้วครับเดือนกุมภานี่แหละครับเดือนความรักก็จะปิดกล้องแล้วครับเราก็จะได้เห็นเดือนต่อไปเนี่ยแหละครับ
มีมีละครต่อเนื่องเลยไหมคะ
ก็เดี๋ยวอีกอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นปฏิวัติลัดดาครับที่ปิดเรื่องนี้เดี๋ยวก็ต้องถ่ายเรื่องนึงต่อไปเลยกับเบลล่าครับ
ค่ะอย่างอย่างเรื่องที่บอกว่ามีข่าวว่าอ่ายาย่าไม่คุยด้วยเรื่องเรื่องตอนในกองเนี่ยอย่างถ้าเจอยาย่าครั้งหน้าจะมีการพูดคุยเรื่องข่าวกันไหมคะว่าเอ้ยเนี่ยมันมีข่าวอย่างนี้ออกมานะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะคุยหรือเปล่าครับเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะจะจะจำได้เปล่า <laughs> แต่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เจอกันมั้งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ได้เจอกันแล้วครับเพราะว่าพรุ่งนี้เดี๋ยวไปไปไปละครละครด้วยกัน